หนังสือปีใหม่เมืองล้านนา จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ตัวปีดับใส้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระวัสสา ปีมะเส็ง สัปตศก อธิกวาร ปกติมาส ปกติสุรทิน วันจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์วินาที หรือเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาที ศูนย์วินาที ตามเวลามาตรฐานประเทศไทย เดือนเจ็ดเหนือ เดือนห้าใต้ แฮมสองค่ำ เป็นวันมหาสงกรานต์ หรือวันสังขารล่อง ยามนั้นพระอาทิตย์หรือขุนสังขาร ทรงวัตถาภรณ์นุ่งผ้าและเครื่องประดับสีขาว สวมมงกุฎที่ประดับด้วยแก้วไพฑูรย์ มือทั้งสองถือด้วยดอกบัวสายสีขาว นอนตะแคงบนหลังช้างเผือก หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ ขณะยามนั้นยังมีนางเทวดาชื่อนางมโนลา ทรงพาหุรัดท่าดอกซ้อน อันเป็นพญาดอกไม้ มานอนอยู่ท่ารับเอาขุนสังขาร ฝนหัวปีกลางปีมีมาก ใต้ปีบ่มี พืชพันธุ์เข้ากล้าให้นาดีอุดม อุปัทวันตรายจักมีแก่เต้าพญา ผู้ใหญ่ คนสืบชะตาบ้าน ชะตาเมือง ปูจาข้อบ้าน ปูจาข้อเมือง ตามที่แจงมานี้เตอะจึงพ้นแล ปีนี้ยามสังขารไปนั้น ลัคนาอยู่ในราศีมีน ได้ชื่อว่าสมันตสังขาร จึงให้ครูบาอาจารย์ เจ้านาย เต้าพญา เสนาอามาตย์ ข้าราชการ ไพร่ฟ้าขุนเมืองตังมวล ปากันไปสู่สนาม แม่น้ำ ต้นไม้ใหญ่ จอมปลวกใหญ่ สี่แยก หลังจากเวลาสังขารล่องไปแล้ว ให้หันหน้าไปสู่หนวันตก อาบน้ำสระผม ปีนี้สีอยู่ที่หน้าผาก ให้เอาน้ำอบน้ำหอมเช็ดที่หน้าผากเสีย กาลกินีอยู่ที่นม และจันไรอยู่ที่ปลายมือ ให้เอาน้ำขมิ้นส้มป่อยเช็ดขว้างเสีย กล่าวตามคาถาว่า โอมสิริมามหาสิริมาเตจายสะลาภาอายุวันนาภวันตุเม ลอยจันไรเสียในที่ตั้งหลายฝูงนั้น แล้วมานุ่งทรงเสื้อผ้าผืนใหม่ เน็บดอกซ้อนอันเป็นพญาดอกไม้ หากจักมีอายุยืนยาวไปจะแล วันอังคารที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนเจ็ดเหนือ เดือนห้าใต้ แฮมสามค่ำ เป็นวันเน่า ในวันเน่านั้น บ่ควรจะกระทำงานมงคลสักอย่าง อย่าให้คนตั้งหลายมีใจขุ่นมัวกลัวด้วยบาป เป็นต้นว่าปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร อย่าพิท้องฮ้องเถียงกัน ให้มีสามัคคีฉันทาพร้อมเพรียงกัน จำละปัดกวาดหอเฮือนบ้านจ้อง กวาดทรายไดหญ้า ควงแก้วทั้งสาม ควงไม้สลี ควงเจดีย์ พระธาตุ ขนทรายใส่วัด จะมีพลานิสงส์กว้างขวางมากนักจะแล วันพุธที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราชได้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนเจ็ดเหนือ เดือนห้าใต้ แฮมสี่ค่ำ เป็นวันพญาวัน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีสามสิบหกวินาที หรือเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสามสิบหกวินาที ตามเวลามาตรฐานประเทศไทย จุลศักราชขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ตัว ปีดับไส้ หรือปีมะเส็งสัปตศกแล ปีนี้ได้เศษเจ็ด ชื่อว่าอัศยุจวัสสะ ปีนี้จ้างฮักษาปี กวางฮักษาเดือน ลาฮักษาป่า งูฮักษาน้ำ อากาสเตโจ เตวบุตรฮักษาอากาศ ตะกะลักขะฮักษาแผ่นดิน พระพุทธเจ้าเป็นใหญ่แก่คนทั้งหลาย นกกระเรียนเป็นใหญ่แก่สัตทวิบาทสองตีน จ้างเป็นใหญ่แก่สัตว์จตุบาทสี่ตีน ไม้หาดเป็นใหญ่แก่ไม้จิง ไม้ละโมง หรือไม้ไล่โมง หรือไผ่หางจ้าง เป็นใหญ่แก่ไม้กวง หญ้าแห้วหมูเป็นใหญ่แก่หญ้าทั้งหลาย ดอกซ้อนหรือมะลิซ้อนเป็นพญาแก่ดอกไม้ ปุ๋ยในดินบ่ค่อยมีมาก ขวัญเข้าอยู่ไม้เดือ ให้เอาไม้เดือมาแปลงเป็นกันข้าวแหก ไม้ถิมหรือต้นถั่วเขียวเป็นใหญ่แก่ไม้กวงไม้ตันทั้งมวล ผีเสื้ออยู่ไม้อ้อ ผีเสื้ออยู่ไม้อันใดอย่าได้ฟักฟันตัดปั้มยังไม้อันนั้น หากจะกระทำงานมงคลอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ให้ได้ปูจาผีเสื้ออันอยู่ไม้อ้อนั้นเสียก่อนและจึงกระทำจักสมฤทธีจะแล ปีนี้วันเสาร์จะมีเคราะห์วันพุธจะมีลาภ ของขาวของเหลืองจะถูก คนเกิดมาปีนี้จบเลขลายหนังสือและองค์การห้าประการ จักมีใจใส่ศรัทธา อายุยืนเจ็ดสิบปีเป็นฝั่ง มากกว่านั้นไปอยู่ด้วยบุญสมภารแห่งตนจะแล นาคราชให้น้ำเจ็ดตัว จื้อสุกราธิปติ บาดาลให้ฝนตกสามร้อยหา จัดเป็นต่างเม็ดสามต่าง โดยที่หนึ่งต่างเท่ากับกว้างหกสิบโยชน์ ลึกสามสิบโยชน์ จากตกในเขาสตปริพันธ์และมหาสมุทร หนึ่งร้อยสี่สิบหกหา ตกในป่าหิมพานต์ เก้าสิบแปดหา ตกในมนุษยโลกเขตเมืองคน ห้าสิบหกหา เทวดาวางเครื่องประดับหนวันออกเฉียงเหนือ ปราบเคราะห์ตกหนวันตกเฉียงใต้ ปราบลัคนาตกหนวันออกเฉียงเหนือ ในที่ทั้งสามนี้หากจะกระทำงานมงคลและอาบน้ำดำหัวชำระตัวตน อย่าหันหน้าไปทิศนั้นบ่ดี พุทธศาสนาการล่วงแล้วได้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระวสาปลายสิบเอ็ดเดือนปลายสี่วัน นับแต่วันพญาวันคืนหลัง อนาคตวาระพุทธศาสนาจักมาภายหน้า มีบ่น้อย ยังค้างอยู่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระวสา ปลายสาวหกวัน นับตั้งแต่วันปากปีไปภายหน้า จึงเต็ม ห้าพัน พระวสาบ่เศษ เหตุตามฎีกาชินกาลมาลินี อันมหาพิลังกะสัมมิหราศีเจ้าหาวิสัชนาแปลงสืบๆมานั่นแล ปริโยสานะสมัตตา สนรินทร์ทองงิ้วนักวิชาการศึกษาชำนาญการ ศูนย์วัฒนธรรมศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา สังขยาปานแปง แต้มแต่งตำนอยแล